คุณผู้ชมคะคดีสสก้าวไกลถูกกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศกำลังเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะโดยเฉพาะมาเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคการเมืองคนรุ่นใหม่ที่ชูประเด็นความเท่าเทียมกันทางเพศแต่กลับถูกมองว่าก้าวไกลเองก็จัดการปัญหานี้อย่างไม่ชัดเจนอย่างไม่เด็ดขาดนะคะจนเหมือนจะเกิดรอยร้าวกันเองภายในพรรคใหญ่ไปกว่านั้นคือสังคมกำลังมองว่าปัญหาชายเป็นใหญ่ผู้มีอำนาจเป็นใหญ่และอาจจะพ้นผิดไปได้มาตรวัดจริยธรรมของนักการเมืองกำลังเดินถอยหลังหรือเปล่าวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะในเรื่องของการผลักดันกฎหมายการแก้ปัญหาคดีคุกคามทางเพศกับคนที่ต่อสู้เรื่องนี้มานานเป็นสิบปีพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
หากเป็นการคุกคามทางเพศ ใช้อำนาจบีบบังคับตามที่คณะกรรมการของพรรควินิจฉัย ผม ก็ต้องขอโทษจริงๆครับ ถ้าผมผิดสิ้นสุดข้อสงสัยในการพิจารณาตรงนี้ ผมก็พร้อมที่จะพิจารณาลาออกจากพรรคก้าวไกลครับ
จากที่เห็นการออกมาแสดงความรับผิดชอบของเจ้าตัวก่อนผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยพี่บุ๋มมองว่ามันเพียงพอไหมหรือมันควรจะแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้ยังไง
อืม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  ถ้าไม่ใช่สสนึกภาพย้อนกลับกัน
อืม อ่า
เป็นดาราสักคนหนึ่ง
อ่าอ่า
อ่ะเป็นดาราเป็นคนดังเป็นพระเอกเลย
เป็นคนดัง ค่ะ
เป็นพระเอกที่หลายคนชื่นชอบด้วย
ค่ะ
แต่จู่ๆวันหนึ่งมีถูกแฉออกมา
อืม
ว่ามีการคุกคาม
อืม
ส่งภาพลามกอย่างนี้ไป
อืม
ถ้าเรื่องถูกเรื่องแบบเนี้ยถูกแฉออกมา คุณคิดว่าสังคมยอมรับได้ไหม
อืม
งานเขาควรจะลดลงไหม
อืม
หรือภาพพรีเซนเตอร์จะหลุดไหม
ค่ะ
แล้วทำไมสสไม่โดน
อืม
แค่นั้นเอง ดารายังโดนเลย
ค่ะ
แล้วทำไมสสไม่โดนแต่เพียงแต่ว่านี่คือมุมที่ที่เราเองก็ไม่รู้นะว่ามติในพรรคเขาคิดอะไรยังไง
ค่ะ อืมอืม
แต่แต่เราแค่รู้สึกว่าเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าจะยอมได้
ค่ะ
ต่อให้เขาพูดว่าเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำกัน
อืม
อืม ใครๆก็ทำกัน ใครที่คุณเลือกน่ะ ที่เป็นไอดอลคุณน่ะ เป็นคนดีหรือคนเลว
อืม ค่ะ
ถ้าคุณเลือกคนเลวเป็นไอดอล คนเลวใครๆก็ทำกัน คุณก็ทำเลวได้
อืม ค่ะอืม
แล้วเราจะเลือกคนแบบนี้เหรอ
ค่ะ ค่ะ
คือคือเอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ได้แบบโจมตีใครหรืออะไรยังไงนะ
ค่ะ
แต่พูดในมุมของเขาคือผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
นะ ถ้าพูดในมุมของผู้ชายคนหนึ่ง มันก็ไม่สมควรทำเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว โอ้โห ยิ่งเป็นคนดังอ่ะไม่ว่าจะเป็นดาราห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหม
อ่า เออเออเออ
ห้ามเอ่อแค่ขับรถฝ่าฝืนกฎจราจรยังโดนด่าถึงพ่อถึงแม่เลยเอาพูดตรงๆ
อืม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  คือ บางคนหรือในต่างประเทศหรือนักการเมืองบางคนในบ้านเราก็แล้วแต่บางท่านก็ลาออกเลยเพราะนั้นมองว่า
อืม
อาจจะบอกได้ว่ายังไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอเมื่อเจ้าตัวเขาไม่ทำเองการจัดการของพรรคที่เป็นต้นสังกัดก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคคนรุ่นใหม่ที่ออกมาชูความเท่าเทียมกันทางเพศแต่แต่ว่าก้าวไกลจัดการด้วยเพียงแค่ลงมติแล้วก็ เสียงไม่พอขับออกไม่ได้ การประชุมก็ลับไม่เปิดเผยเนี่ยพี่มองยังไง
แหมอย่าว่าอย่าว่าแต่พี่งงเลย
เออ
คนในพรรคเขายังงง
เออ เออ
เออคนในพรรคเองเขายังงงแล้วถึงขนาดขึ้นจอดำกันเองเขาก็ต้องคุยกันนะ
ค่ะ อืม
ถึงเวลาที่ทางพรรคเขาต้องคุยกันแล้วนะ
อืม
ว่าบทบาทและจุดยืนของเขาแท้จริงคืออะไร
ค่ะ
เป็นเพียงแค่คำพูดที่ฉันชอบเนี่ย
อืม
ฉันชอบคำพูดเขามากเลยนะ
อืม
ว่าเขาจะรณรงค์เรื่องความเท่าเทียมทางเพศสู้เพื่อสิทธิสตรีกันขึ้นมากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าเป็นพอ
ค่ะ ค่ะ แต่พอถึงเกิดวิกฤตนี้ขึ้นมาจริงๆ
พอเกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนี่คือคำถามสังคมที่ตั้งคำถามกับพรรคนี้แน่นอน
ควรจะมีวิธีการยังไงที่พี่บุ๋มคิดว่ามันจะเหมาะสมกับสถานการณ์นี้ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งโหวตอะไรอย่างนี้หรอก
ไม่ต้องรับได้ไหม
เพราะยิ่งโหวตอ่ะ
เออ
เพราะยิ่งโหวตอ่ะมันยิ่งดูทำให้พรรคดูแย่
โหวต อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่รู้สึกแย่ก็คือคุณเอาผู้หญิงไปนั่งซักอยู่ในนั้นอ่ะตั้งกี่ชั่วโมงคุณไม่ใช่ตำรวจคุณมีสิทธิ์อะไรเอาไปซัก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการจะสู้เพื่อความถูกต้องแล้วต้องไปนั่งต่อหน้าผู้คนเยอะแยะมากมาย
อืม
แล้วบอกว่าฉันโดนไอเนี้ย
ทำอย่างนั้นอย่างนี้
เพื่อนของคุณเนี่ย
อืม
ทำแบบเนี้ยและผลออกมาคือเหมือนแค่เหมือนแค่คุณจัดการอะไรไม่ได้เลยอ่ะก็แค่หยุดบทบาทแต่มันก็ยังเดินอยู่ในนั้นน่ะ
อืม อืม
อารมณ์เหมือนเวลาที่พี่ทำคดีแล้วพี่ต้องสู้กับทหาร
ค่ะ
พี่ไม่รู้เลยว่าคดีถูกตัดสินยังไง
ค่ะ
ทหารคนนั้นถูกตัดสินยังไงและมันคือความเจ็บปวดของผู้เสียหายและของเหยื่อนะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าในในส่วนนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเขาตัดสินยังไงแต่เขาบอกเขาเขาจัดการกันเอง
อืม
เหมือนกันเลยไม่ต่างกับระบบทหารเลยที่พรรคกำลังทำ
ค่ะ แต่เปิดเผยผลโหวตว่าใครโหวตยังไงเนี่ย ตอนนี้
มันไม่มีประโยชน์อันนี้ไม่มีประโยชน์อันนี้เหมือนตามว่าใครพวกใคร
ไม่เห็นอืม อืม อืม
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนพี่ว่ามันเหมือนอนุบาลตีกัน
อืม มันเลยถูกมองว่า เฮ้ย พวกกันอุ้มกันหรือเปล่า ขนาดคนที่ถูกกล่าวหาเออ
แต่แค่ดูผลโหวตพอคือพี่จะดูแค่ผลโหวตโดยรวมพอเพราะเนี่ยคือดูภาพใหญ่ของพรรคมติพรรคคืออะไร
ค่ะ อืม
และคุณมีการจัดการยังไงกับเรื่องแบบนี้ทั้งๆที่คุณพูดเปล่าเปล่าว่าคุณไปไม่ชอบเรื่องแบบนี้
ค่ะ อืม
คุณจะส่งเสริมเรื่องสิทธิสตรีหรือความเท่าเทียมทางเพศทุกสิ่งทุกอย่างบลาบลาบลาหรือลดความเหลื่อมล้ำอะไรแต่คุณทำหมดเลย
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ซึ่งมันทำให้คนที่เคยชื่นชมนโยบายนี้เนี่ย
พี่ช็อกนะ
ผิดหวัง ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องการตรวจสอบจริยธรรมนักการเมืองนะคะ พี่บุ๋มเองก็มองว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหาที่เป็นผู้ชายด้วย เพราะหลายครั้งพี่บุ๋มบอกว่าผู้หญิงร้ายก็มีเยอะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีนักการเมืองหรือคนมีอำนาจหลายๆคนที่ถูกกล่าวหาว่าคุณไป พัวพันกับการล่วงละเมิดทางเพศไปคุกคามทางเพศกับคนที่เขาด้อยกว่าอยู่ใต้บังคับบัญชาเนี่ยพี่บุ๋มมองว่ามันสะท้อนอะไรในสังคมไทย
เพราะมีอำนาจค่ะ แล้วในสังคมไทยเราเป็นอย่างนี้เยอะมาก มีหลายคดี เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าคดีที่สถานภาพเท่าเทียมกันนะ เขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาขอความช่วยเหลือจากพวกเรา
อืม
ค่ะ เขาสามารถฟ้องเองได้เลย แต่ถ้าเกิดพอมีสถานภาพอย่างเช่น
ค่ะ
แค่เป็นบางทีลูกหลานผู้ใหญ่บ้านน่ะ ยังตามจับตัวลำบากเลย
อย่าว่าแต่นักการเมืองระดับชาติถูกไหมพี่
เดี๋ยวใช่ใช่เอาแค่นักการเมืองท้องถิ่น แต่อย่างว่านะ นักการเมืองท้องถิ่นบางทีใหญ่กว่าตำรวจอีก
อ่ะถูกอ่ะถูกไหมทำไม สังคมไทยมันต้องรอให้เป็นข่าวก่อน
ต้องรอให้เป็นข่าว
นี่เรื่องหนึ่ง
มันก็จริง อันนี้พูดเลย มันก็จริง เอาอย่างนี้ กฎหมายมีมานานมากแล้ว และไม่ใช่พี่คนแรกที่ยื่นแก้กฎหมายนะ มีคนยื่นแก้ก่อนพี่เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แม่แม่ป้าป้าหลายคนอ่ะ ก่อนหน้าพี่อ่ะเขาสู้เรื่องพวกนี้เปลี่ยนเป็นกฎหมายข่มขืนหรือนู่นนี่นั่นเนี่ยหรือกฎหมายล่วงละเมิดหรืออะไรก็ตาม
อืม อืม อืมอืม
มันไม่สำเร็จ เพราะเสียงผู้หญิงมันน้อย พอของพี่อ่ะมันมีสื่อหนุนหลัง นึกภาพออกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พี่ทำให้มันเป็นข่าว
อืม
มันเลยสำเร็จ
แปลว่าการบังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอนทั่วไป ในคดีทางเพศเนี่ย
อืม
มันยังไม่สำลิดผลเพียงพอมันยังไม่พอไหมกับ
โอ้โห
ปัญหานะ
มันมันมีมันมีหลายอย่างมากที่ต้องทำกฎหมายอย่างเดียวไม่พอเท่าเทียบเท่ากับความเปลี่ยนแปลงของสังคมที่เปลี่ยนไป
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องค่าปรับหรืออะไรโอ้โหมันล้าสมัยมากเลยอย่างล่าสุดที่พี่ทำเนี่ยก็คืออย่างเช่นเรื่องการเปลี่ยนแปลงกฎหมายการคุกคามแต่ก่อนเนี่ยเราต้องรอให้มันเกิดคดีแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะจากคดีละหุโทษมาเป็นกฎหมายอาญาเรียบร้อยแล้วเพราะอะไรเพราะมันมีคดีเกิดขึ้นเป็นน้องของคนในวงการ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผลปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งบุกมาในห้องนอน
อุ๊ย
อ่ามามาในหอพักแล้วผลปรากฏว่าก็มีการปลุกปล้ำกันผู้หญิงก็มีการร้องแหกปากโวยวายจนกระทั่งเพื่อนน่ะพังประตูเข้าไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
ผลปรากฏว่าตำรวจจับผู้ชายคนนั้นแค่ข้อหาบุกรุกค่ะ
อืมค่ะ
แต่เจตนามันรู้อยู่แล้วไหมอ่ะไม่ได้เดินก็
อืมมันควรจะเป็นพยายามแล้วด้วย
มันไม่ได้เดินเข้ามาในห้องเพื่อเดินเล่นแล้วมั้ง
แล้วพี่บุ๋มสู้ให้เขายังไงคดีนี้คะ
ทั้งบุกรุกทั้งทำร้ายร่างกายเราก็ต้องรู้กฎหมายอ่ะแล้วก็เอาหลายๆข้อเข้าไปอัดเขา
ค่ะ อ๋อแต่แปลว่าถ้า
ถ้าไม่รู้กฎหมาย
ไม่มีไม่รู้กฎหมายไม่มีคนกลางมาช่วยเนี่ย
ก็แค่บุกรุก
เหยื่อเสียเปรียบก็เจอแค่บุกรุกเอง
ก็แค่บุกรุกค่ะ
แล้วถ้าโทษมันเบาคนร้ายก็ไม่กลัวเขาก็อาจจะ
บางทีพี่ยังบ่นเลย
ทำซ้ำได้อีก
บางทีพี่ยังบ่นเลยกฎหมายเมืองไทยเนี่ยมันเอื้อกับคนรวยเพราะอะไร
อืม อืม
หนึ่งถ้าคุณมีตังจ้างทนายก็ดี
ไกล่เกลี่ยได้ อ่าอ่า
สองมีตังไก่เกลี่ย
ค่ะ
สามมีอะไรมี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 ตังในการ จ่ายอ่ะจ่ายเออก็จบ
อ่าอ่าอ่า เรื่องของคดีทางเพศกับนักการเมืองทุกวันนี้ที่มันเยอะขึ้นเนี่ยมันต้องรอให้มีคนมาร้องเนี่ยเราควรจะมีการปรับขั้นตอนยังไงไหม
มันมีสองแบบ
ค่ะ
อันนี้ที่พี่เจอมานะ
ค่ะ
ผู้หญิงที่รู้เห็นเป็นใจและสมยอมตอนแรก
อืม
แต่พอตอนหลัง ตัวสสนั้นเปลี่ยนไปนักการเมืองเปลี่ยนไปเพราะมีผู้หญิงเยอะ
อืม หรือไม่ให้เหมือนเดิมเรียกร้องแล้วไม่ได้
เอออะไรอย่างเงี้ยก็เลยฟ้องร้องขึ้นมา
ค่ะ
มันก็ต้องถามแล้วล่ะว่าความเท่าเท่าเทียมกันของทางเพศเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ชายอะถูกไหม
อ่า ค่ะ
เออเพราะมันก็มีผู้หญิงอย่างนี้จริงๆบางทีเรารีบรับรับเรื่องเกินไป เราก็หน้าแหกเอาพูดตรงๆอ่ามันก็มี
อ่าค่ะเออพี่ผมก็ต้องต้องชั่งน้ำหนักในการช่วย
ก็มีสแกนชั่งน้ำหนักในการช่วยเพราะว่าไม่ใช่ว่าพอเห็นเป็นผู้หญิงแล้วก็โจรช่วยทุกครั้ง
ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ผู้หญิงร้ายก็มี
ค่ะ อ๋อ
อ่าเราเจอเราเจออย่างนี้ก็มีนะ
ค่ะ
เจอที่ถึงขนาดที่ว่ากลับกลายว่าต้องไปช่วยฝ่ายชายแทนอ่ะก็มี
อืม ปัญหาที่เกิดขึ้นกำลังสะท้อนค่านิยมว่าชายยังเป็นใหญ่กว่าผู้หญิงในสังคมไทยพี่บุ๋มออกมาเรียกร้องเลยนะคะว่าผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่ออย่าอายและอย่ากลัวที่จะออกมาทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองเพราะถ้าหากคนดีพากันหนีไปสุดท้ายจะเป็นการเปิดพื้นที่ให้คนชั่วมีที่ยืนค่ะ คำว่าอำนาจนิยมที่ผู้ชายมันอยู่เหนือผู้หญิงในสังคมไทยแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศกันง่ายๆเนี่ยมันควรจะหมดไปได้แล้วเนี่ยแต่มันจะแก้ยังไงให้ตรงจุดที่สุดฮะ
คำว่าหมดไปมันน่าจะยากถ้าผู้หญิงยังให้ความร่วมมือยังยังมีผู้หญิงอีกหลายคนยังรู้สึกว่าหืมอีนี่ก็สมควรโดน
อืม อ๋อ
ไปดูในโซเชียลได้เลย
แต่งตัวไม่ดีเองหรือเปล่า
อ่าคือ
ส่งข้อความไปหาพี่เขาก่อนหรือเปล่าถูกไหมคะ
เห็นเขาเป็นสสหรือเปล่า
อ่า
หยุดการโทษเหยื่อว่าไปเลยถูกคือถูกผิดคือผิด
อืม
ไม่เกี่ยวกับว่าเพราะแกแหละไปล่อลวงให้เขาทำผิด
อืม อืม
มันไม่มีใครทำผิดแล้วคือกลายเป็นถูกอ่ะ
อย่างรายล่าสุดที่เป็นข่าวเนี่ยน้องที่เขาบอกเขาเป็นเหยื่อเนี่ยเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาไม่กล้าพูดเลยเพราะเขากลัวเสียหน้าที่การงานเพราะเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
อันนี้เยอะมากค่ะ
เนี่ย
เคสส่วนใหญ่บอกเลยนะประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแบบนี้หัวหน้าลูกน้อง
อืม ค่ะ
หรือผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
ที่ล่วงละเมิดหรือมีการลวนลาม
นั้นพี่บุ๋มให้คำแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้หลายคนที่ดูอยู่อาจจะยังไม่กล้าออกมาจาก นรกหรือหรือใต้ปัญหาใต้พรมหรือหลุมมืดนี้เนี่ย
ควรจะออกมา
อย่ากลัว
อย่ากลัว อย่ากลัวเลยเชื่อว่าไม่ใช่คุณคนเดียว
อืม
ที่โดนแบบนี้ถ้าไม่ใช่คุณต่อให้คุณแค่ลาออกแล้วหนีไปผู้หญิงคนอื่นก็โดน
จะมาโดน
และจะไม่มีคนไหนที่จะสู้เพื่อเอาผู้ชายเลวๆอ่ะออกจากสังคมได้สังคมจะน่าอยู่ต้องกำจัดคนเลวและคงไว้คนดีนะ
อีกติดหนึ่งคืออาย
อันเนี้ยเข้าใจพอเปิดหน้าตุ้มขึ้นมาปุ๊บว่าสู้นะเดินในทำงานในออฟฟิศลำบาก
อืม
แล้วฉันต้องต้องทำงานต่อไปกว่าคดีจะมีการตัดสิน
อืม
หลายคดีถูกสังคม แค่ทำท่าเนี้ย
อืม
โดยที่ยังไม่ได้พูดอะไรนะ
หรือแค่มอง
แค่สมมติพี่พูดกับเพื่อนแล้วพี่มองหนูเนี้ย
อืม
หนูคิดไหมว่าพี่นินทาหนู
คิดละ
จบ แค่นี้ก็เจ็บแล้วค่ะ
อืม ค่ะเรื่องสิทธิ์ของผู้หญิง
อืม อืม
กับการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนี่ย มันสัมพันธ์กันยังไง
เอ่อ การคิดไม่ดีเนี่ยมันคิดกันได้นะคะ
อืม
อย่างเช่นคุณมีคิดเรื่องอารมณ์ทางเพศหรืออะไรเพียงแต่ว่ามันก็ต้องพูดให้มันชัดเจนว่าการมีอารมณ์ไม่ใช่เรื่องผิด
อืม
การช่วยตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด
ค่ะ
ทำไปเลยค่ะ ถ้าคุณมีความสุขคุณทำไปเลยค่ะแต่ไม่ใช่ไปคุกคามคนอื่น
อืม พี่บุ๋มมีความหวังแค่ไหนว่าเราจะแก้ปัญหาผู้หญิงตกเป็นเหยื่อในคดีทางเพศในสังคมไทยให้มันลดน้อยลงได้
พี่พี่หวังเสมอค่ะ ถ้าพี่ไม่หวังพี่ไม่สู้มาเป็นสิบปีอย่างนี้หรอก
อืม
และพี่ยังหวังอยู่เสมอว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
และเชื่อว่าจะทำได้
และพี่ยังพี่เห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะนะ ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาว่ามีผู้หญิงออกมามีบทบาทมากขึ้น
อ่า ค่ะ
มีผู้หญิงหลายคนออกมา call out มากขึ้นมีผู้หญิงหลายคนที่ถูกกระทำปุ๊บแล้วสู้เลย
ค่ะ ค่ะ
พี่ชอบมาก
ค่ะ
แต่พี่อยากเห็นมากกว่านี้
ค่ะ
อยากเห็นคนที่กล้า และอยากเห็นสังคมในมุมมองที่มีความเป็นธรรมมากขึ้น ไม่ใช่โทษเหยื่อ
ค่ะ
และไม่ได้เข้าข้างคนมีอำนาจค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่บุ๋มปนัดดาด้วยนะคะที่มาพูดคุยกันและที่สำคัญต้องขอบพระคุณโรงพยาบาลกรุงเทพที่อำนวยความสะดวกเรื่องของสถานที่ให้กับตีข่าวเล่าความในวันนี้ด้วยค่ะ แม้คดีจะยังไม่สิ้นสุดและนักการเมืองที่ถูกกล่าวหาก็ยังมีเวลาในการที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองนะคะแต่ในอีกด้านหนึ่งความเป็นสสที่เป็นผู้แทนราษฎรแบกความหวังและความรับผิดชอบต่อประชาชนการออกมาแสดงความรับผิดชอบอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างรวดเร็วทันเวลาจริงใจ และตั้งใจที่จะรักษาไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีรวมถึงจริยธรรมของนักการเมืองยังถือเป็นเรื่องสำคัญที่สังคมคาดหวังนอกเหนือไปจากการต้องเร่งไปเยียวยาเหยื่อที่ได้รับผลกระทบด้วยนี่คือทั้งหมดของตีข่าวเล่าความในวันนี้นะคะกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้าค่ะ